สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี
สวัสดีครับผมเจมส์หวานเจี๊ยบครับ
วันนี้เราก็ นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับมันเหมือนผลิตภัณฑ์เราเนี่ย ไปโดน เอ ไอ จับเข้าว่าเหมือนเป็นสิ่งละเมิดทางกฎทางของชุมชนเขานี่เราก็เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่
เป็นน้ำมันหอย
แล้วไม่ใช่เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยชอบอำไม่ใช่มันหอยอันนี้คือซิกแบบเป็นแกลลอนนะครับซึ่งหนึ่งแกลลอนเนี่ยจะมีสิบหกขวด แต่ว่าเขาแถมให้ขวดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดขวดในนี้นะ สำหรับสายที่เป็นสายธรรมชาตินะครับ เอาไว้เติมเอาไว้ชงน้ำได้นะครับกินได้กับทุกอย่างนะครับซิกเนี่ยสามารถ มันเป็น sixnine syrup นะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนไม่ใช่สารเสพติดนะมีอย.นะครับจดสูติบัตรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนรู้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าผมทำคลิปแล้วเนี่ยโดน เอ ไอ จับ เราก็กลายเป็น คลิปเราไม่ออกโดนละเมิดแต่อันเนี้ย เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่ละ อันนี้คืออะไร
ซอสหอยนางรม
ไม่ใช่ sixnine syrup เนี่ยเจว่าเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนเลย
ไม่ใช่ sixnine syrup
เหมือนที่แม่ซื้อมาผัดผักบุ้ง
แบบขวดก็มีนะครับจะเป็นแกลลอนก็มีทักหาผมได้เลยนะครับจัดให้ทุกระบบตอนนี้ของเติมเต็มหลังบ้านแล้วไม่มีขาดนะครับรอบแล้วของขาดไปประมาณ สามสี่ วันตอนนี้ผมเติมให้เต็มแล้วเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับทักมาหาผมได้เลยเดี๋ยวจัดให้แบบเต็มระบบเลยเอาแบบพิเศษพิเศษให้นะครับแล้วก็ มันชงได้กับทุกอย่างจริงๆนะนี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไร
น้ำพันน้ำพัน
น้ำพัน อือหือ บลูเบอร์รี่
ใช่
หวานเจี๊ยบ สายธรรมชาตินะติดต่อผมได้เลยวันนี้เอาแค่นี้พออันนี้คืออะไร
ซอสหอยนางรม
ไม่ใช่ไซรัป sixnine syrup แค่นี้แหละสวัสดีครับผมไก่ซีครับ